นับถามหน่อยทำไมอยู่ดีถึงได้มาลงประกวดมิสแกรนด์สระบุรีคะ
ก็หนูอยากได้มีมอะค่ะ หนูไม่ได้อยากได้มงก็เลยมาเอามีมค่ะ
แน่ใจเหรอเธอแน่ใจเหรอเธอไม่อยากได้มง
จริงๆหนูว่าถ้าหนูลงหนูตั้งใจหนูก็ได้มงอยู่แล้ว เพราะว่านาฟี่ต้องมีมงเท่านั้นค่ะ
เออ เธอรู้สึกยังไงกับที่เขาบอกว่าเธอหุ่นไม่สมส่วนแล้วมาประกวดได้ยังไง
หนูรู้สึกว่าหนูสวยค่ะ เพราะพี่ลูกหมีก็บอกว่าหนูสวย คนอื่นก็บอกว่าหนูสวยแล้วหนูก็มั่นใจในตัวเองว่าหนูสวยในแบบของหนูค่ะ
ตอนนี้เดินได้หรือยัง
เดินได้แล้วค่ะ ประมาณเออเมื่อกี้ถามพี่ลูกหมีว่าเต็มสิบให้เท่าไหร่พี่ลูกหมีบอกว่าเต็มสิบก็คือให้หนูสิบเลยขนาดแบบสองชั่วโมง
เออแล้วเธอรู้สึกไงตอนนี้เธอแบบเป็นกระแสในกลุ่มนางงามมากที่แบบว่า
ใช่ค่ะ
มีทั้งติทั้งชมแล้วก็เซอร์ไพรส์บอกว่ามาได้ยังไง
ส่วนใหญ่จะด่าหนูประมาณ เก้าสิบเก้าจุดเก้าเปอร์เซ็นต์ ค่ะ แต่ว่าหนูก็พร้อมรับแรงกระแทกค่ะ
เออ เออจะมีฟงมีฟองไหมถ้าเกิดเขาวิจารณ์แรงอย่างเงี้ย
ไม่นะคะ ถ้าเขาแบบวิจารณ์อะไรที่หนูแบบรูปลักษณ์หนูไม่สวยหรือหนูโดนไม่สวยหนูก็แค่มาปรับค่ะคุณแม่ เราก็ไม่ต้องแบบไปฟงไปฟ้องอะไรเขาเนอะ
เอ อเมื่อเห็นมีคอมเมนต์หนึ่งเขาบอกว่าแต่งรูปซะจนจำตัวจริงไม่ได้เลย
ก็ไม่นะคะ ตื่นมาก็เป็นอย่างนั้นเลย <laughs> งงมากแต่งยังไงหนูไม่ค่อยแต่งอยู่แล้ว
เออ
ตื่นมาหนูก็สวยแล้วแม
การันตีไม่มีตุงลูกจากเหมยตู
่ ก็มีตุงบ้างผู้จัดการตุงให้อะค่ะหนูหนูผู้จัดการตุงให้ค่ะ
เฮียปะเนี่ย
อันนี้หนูไม่ค่อยรู้เรื่องลูกผู้จัดการเป็นคนส่งหนูก็ลงเลยค่ะ
เออ
เพราะว่าหนูอะคืองานเยอะมากไม่ได้มานั่งตงนั่งแตงนั่งตุงอะไรเองหรอกค่ะคุณแม
อ๋อ เอ อ่ อันนี้คือพร้อมปรากฏตัวแบบว่าตัวจริงๆให้แฟนนางงามได้เห็นวันที่สามนี้แน่นอน
พร้อมบิดเลยเพราะว่าเสีย
<laughs> เพื่อนมารับ
อ้าวเพื่อนมาหรือเปล่า
เพื่อนมารับ
เดี๋ยวหนู นะคะ พอดีว่าเบนเลสซิ่งมาแล้วแล้ว
อ่ะพร้อมปรากฏตัวไหม
พร้อมค่ะ คือพร้อมแบบเต็มร้อยหนูก็ให้ร้อยเลย
อ่า
คือตอนแรกนึกว่าหนูมาช้า แต่พอมาเจอพี่ลูกหมีแล้วพี่ลูกหมีเขาก็สอนหนูว่าให้หนูอะไรกัน
เออ เออ
หนูก็มีความมั่นใจแล้วก็พร้อมมงพร้อมลงค่ะ
เออ